สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีในยามเช้าเนาะ อยู่ภายในหมู่บ้านของเราก็คือบรรยากาศก็ยังดีคือเก่าเนาะ ก็คือเป็นบรรยากาศที่แบบว่าค่อนข้างจะหนาวกันเลยพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ตื่นมาแต่เช้าก็คือจะไป อ่า ไล่งัวเนาะอยู่นา ซึ่งงัวของเราน่ะบุกไปเข้าสวนยางพาราของเขาเจ้าเนาะ มื้อวานนี้ก็คือเจ้าของสวนเนาะมาบอกตอนค่ำเนาะ เพราะว่าเรามื้อวานนี้เราบ่ได้เข้าไปนา เพราะว่ามีมีเวียกได้เที่ยวไปเบิ่งพ่ออยู่โรงหมอแด่ ยุ่งยากเนาะ ก็คือแบบมื้อวานนี้หากะว่าสิพากันย้ายเอากลับมาปัวอยู่หมู่บ้านของเรา แต่ว่า อ่า พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็คือพ่อแม่เลี้ยงของพ่อนุ่นเนาะ ซึ่งเขาเจ้าอยู่ อ่า เวียงสาอยู่แถวใกล้ๆแถวในเมืองพู้นแหละ เลารับลาวไปไปปัวอยู่บ้านก่อน ปัวตามฮีตคองประเพณีของ อ่า ชนเผ่ากะมุลื้อเนาะ ซึ่งบ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ เขาเจ้าก็โทรมาเป็นระยะระยะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือเราสิไปเบิ่งว่า อ่า สวนยางพาราเขาเจ้าเสียหายส่ำใด เพราะว่าก็งัวของเราเข้าไปมื้อวานนี้ก็เกือบว่าหมดมื้อเนาะพี่น้อง บรรยากาศในยามเช้ามื้อนี้สิเป็นแนวใดเนาะ นุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะเดินทางเข้าไปนาของเราเนาะ เดี๋ยวสิใช้เวลาประมาณจักนาทีก็บ่บ่จักเนาะ เพราะว่าแต่ละเทื่อบ่ได้กำหนดเวลาแล้วก็มีแต่เดินทางอย่างเดียวเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็หมอกหนาๆแบบซี้แหละพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเราทางภาคเหนือของลาวก็คือบรรยากาศยังหนาวอยู่เนาะ นี่ <laughs> ออกควันตวนๆอยู่ปากแล้วก็ อ่า หมอกยังหนาแบบซี้แหละ ตื่นเช้ามาเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ อ่า หกโมงปลายเจ็ดโมงนี่แหละเนาะ หกโมงปลายนี่แหละ บ่ได้เบิ่งโมงซ้ำ เราก็จะมานำรถจักรคู่ใจของเราเหมือนเดิมเนาะ นี่เกียมเครื่องเกียมอันสิไป อ่า ไปไล่งัวเนาะ เอาผ้าไปนำมื้อนั้นจวบงูเนาะ โอ้ย เขาเจ้าเอิ้นว่างูแม่นหยังงู งูเห่าหรืองูหยังงูมันเขี้ยวกัดนะนุ่นเห็น โอ้ เป็นตาย้านสุดเนาะ มื้อนี้ไปก็สิเอา อ่า ผ้าเอาหยังไปแบบนี้เลย นี่เส้นทางในการเดินทางของเราเนาะ เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มสิเดินทางแล้วก็เห็นอันรถใหญ่มา นี่บรรยากาศในยามเช้าเลยอันนี้เนาะ ประมาณนี้เลย หมอกหนาๆแบบซี้ผู้คนก็เริ่มทยอยพากัน อ่า ไป ไปโลกไปลิ้นยามเช้าไปตลาดไปหยังต่างๆเนาะ ยามเช้าๆแบบนี้ก็หมอกจะหนาๆหน่อยหนึ่งเนาะ พอตื่นเช้ามาก็คนยังบ่หลาย บ่หลายแต่ว่าบ่ดึงก็คนก็ไปหั้วไปสวนหมดคือเก่าเนาะ เดินทางยามเช้าหมอกหนาๆนี่มันจะเป็นทางอันไปอัน ทุ่งหญ้าคาเลยเนาะ นี่โอ้ ทางไปเฮือนน้องวันพุ่นซะ นี่ โอ้เจอจระเข้ เข้มีหางแต่เช้าเลย อันนี้บรรยากาศภายในหมู่บ้านของนุ่นเองเนาะพี่น้อง ในยามเช้า หมอกหนาคักเนาะพี่น้องเห็นนี่แหละ บรรยากาศยามเช้า จะเป็นหมอกหนาๆจังซี่เกือบว่าทุกมื้อเลยพี่น้องบางคนอาจจะคิดว่าอยู่บ้านนู่นน่ะร้อนแล้วบ่จั่งใดเนาะเพราะว่าบ่ได้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในยามเช้าจักเทื่อก็คือ จะคือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ มื้อนี้ก็ สิไปไล่งัวก่อนเนาะจักสิเป็นแนวใดฮู้เจ้าของสวนยางกับเราก็สิได้ไปเบิ่ง นำกันว่า อ่ามันเสียหายประมาณจักต้นเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นบึดหนึ่งตอนนี้ก็คือเราจะไปไล่งัวก่อนเนาะ เบิ่งคน คนตาติดอันแบบ <laughs> ติดน้ำหมอก <laughs> อากาศในยามเช้าแท้ๆนี่เนาะ เด็กทะเลหมอก ตะเวนยังบ่เห็นออกตรงนี้นะ เดินทางมาเรื่อยๆเนาะ เมื่อกี้ว่าสิเดินทางมาเช้ากว่านี้เนาะประมาณอ่า ประมาณห้าโมงครึ่งเนาะแต่ว่า บ่บ่ได้ย้านแนวอื่นนะย้านโจรเนาะเอามาคนเดียวเด้เนาะ ตื่นเช้ามาก็มาแต่เช้าเลย อากาศหนาวนี่พอทนแต่ว่าย้านโจรย้านหยังเนาะ เพราะมันยังมืดก็เลยท่าให้มันสว่างเนาะ น่าจะหกโมงปลายนิดนึงนี่แหละมา บรรยากาศช่วงเช้าอากาศเย็น หมอกหนา เดินทางก่อนสิฮอดนาก็ไกลพอสมควร อืม บ่เห็นหยังเลยนะคันว่ามาเช้านี่แฮ่งหนักน้ำหมอก เดี๋ยวนี้มัน หกโมงหกโมงปลายยังส่ำนี้เนาะ เส้นทางก็ ประมาณนี้ถือว่าดีสุดๆแล้วเนาะทางไปนาน่ะ แต่ก่อนคือพี่น้องเห็นนั่นแหละทางไปนาน่ะ ลำบากกว่านี้ หมอกความหนาพี่น้อง อ้า อ่ามาฮอดจุดนี้บ่ไหว มือแข็ง หน้า เด้น้ำหมอก โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปฮอดนาแล้วแนวใดก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเบิ่งยางเขาเจ้าเป็นแนวใดเพราะว่ากะเฮาก็บ่เห็นคือกันเนาะเพราะว่ามันเจ้าของมาบอกว่ามันตอนค่ำนี่พี่น้อง เห็นตามแบบหมอกหนาจังซี่น่ะนี่ เนาะขาวๆหมด หญ้า นี่ เนาะ เบิ่งมือก็แข็งหมด <sighs> ปานนั้นโอ้ย เกือบเห็นตะเว็นแล้วพี่น้องเด้ ตะเว็นในยามเช้า เออ กำลัง กำลังดีละ ตะเว็นมาแล้วมันก็อบอุ่นเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเดินทางต่อเนาะพาตันหนังแล้ว เนาะบรรยากาศหนาวในยามเช้าเดี๋ยวสิเดินทางไปฮอดนาพู้นก็ไกลพอสมควรเนาะตอนนี้ หาก็มาฮอดอันบ่อนอ่าจุดแยกนาพ่อเฒ่านี่เนาะ แต่ว่าบ่ได้เข้าไปเราจะไป เราจะไปต่อเนาะ บรรยากาศในยามเช้าเนาะตอนนี้ก็คือเรามาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าอยู่นาน่ะมันเป็นภูอะนะพี่น้องคือตะเวนมีแล้วเนาะแต่ว่าอยู่บ้านยังแบบ โอ้โหหนักพอสมควรเนาะ หมอกยังหนัก พออยู่นาโอเคแล้ว อ้าวหูแบบคือว่าดับเลย มันเย็นโพด มาแต่ละเทื่อต้องได้เป้แบบถุงใหญ่ๆแล้วก็เอาผ้ามานำเนาะ มันบอกมานี่บ่ได้ ว้าวอยู่นะเขามีงูพี่น้องมีงูหลายชนิด ย่าน เด้ น้ำในช่วงเช้าก็จะใสๆประมาณนี้เลยทุกคน โอ้คือยังเป็นตามีป่าป่าพันธุ์ป่าหยังเนาะ ปีนี้ยังบ่ได้พาพี่น้องไปหาป่ายักบาทเนาะ เด้ น้ำห้วยอยู่บ้านเฮา เออดีมาอัดน้ำแล้วก็สระนี่ สระหาปลาเนาะ อืมหนาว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  เย็นหูดับ เมื่อวานนี้ก็คือเขาเจ้ามาบอกเนี่ย ตอนมืดๆเลยบ่ฮู้จะสิเฮ็ดแนวใด จับไฟสายมาเนาะมาไล่งัวก่อน อย่างนี่ เป็นแนวใดค่อยว่ากันมื้อนี้เนาะ ว่าสำคัญก็คืองัวจักมันเข้า หลายตัวฮู้แต่ว่าเจ้าของหั้นว่า ตัวเองมาเห็นนี่มันมีแต่งัวตัวเดียวเนาะที่เข้าผู้หนึ่งก็เจ็บป่วยเนาะก็ยังเป็นห่วงเพราะว่าอัน อยู่แถวเทิงหั้นน่ะเลายังบ่แปลงรั้วดีย้านงัวมันสิขึ้นเมือภูคืออั่น มื้อนุ่นกับน้องชายไปไล่หั้นแหละเนาะสิยากอีก เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูที่แบบว่า มันแห้งแล้งจั่งซี้เนาะ งัวควายแล้วมักไปโละเข้าอันสวนของคนอื่น เข้ายางบ่เนาะกัดยางกัดอันนี้นั่นที่จริงมันบ่กินดอกมันโละกัดน่ะยางนี่ เด้เขาเจ้าอยู่แคมป์หั้นมาปลูกยางกันเด้เนาะเจ้าเดียว ที่นุ่นมักพาพี่น้องเบิ่งเด้ บรรยากาศอยู่นาก็คือแบบแดดแล้วพี่น้อง แต่ว่าไร้ผู้คน แบบมิดกริบได้ยินแต่เสียงนก นี่ ดูได้ยินแต่เสียงนกเขาบักเฮียง อืม เป็นตาย้านอยู่ ตื่นเช้ามาก็คือแบบ ได้มาจักงัวอยู่จุดใดฮู้อยู่เทิงฮู้อยู่ทางใดบ่ฮู้ แต่เราอยู่ไปซอกไล่มัน เนาะ ไล่มันลงมาหลุมพี่ เออชีวิต โอ้มันอยู่จุดใดซั่นน่ะมันเบิ่งแล้วบ่เห็นรอยมันอยู่ซัก หมวกก็เนาะ มอดพี่อุ่นหน่อยหนึ่ง หนาวแท้หนาวว่าคนก็บ่มีดอกเพราะว่าอยู่บ้านหาก็หกโมงปลายซื่อ แต่ว่ามาพี่แล้วว่ามีแดด โละอยู่เทิงพู้นแหละพู้นอยู่เทิงป่าพู้น จักอยู่จุดใดบ่ฮู้เทื่อ เนาะมันออกหากินหรือว่าจั่งใด บ่ฮู้เลย โละเบิ่งก่อน นี่เนาะศูนย์งัวของเรานี่เขาเจ้าปลูกยางนี่อยู่แคมป์นี่เลย เนาะ จะเป็นต้นน้อยๆเนาะ เราก็ยังบ่ได้ไปกวดเบิ่งว่าเสียหายจักต้นเนาะ ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่ก็ตามนี้เด้ น่าจะบ่หลวงหลายอิหยังเนาะแต่ว่าเราก็น่าจะเว้ากันได้เพราะว่าก็ เป็นคนที่แบบว่า อ่า รู้จักกันอยู่เนาะคนอยู่ภายในหมู่บ้านที่ว่าพี่น้องก็บ่แม่นเนาะ แต่ว่าเราก็เฮ็ด รั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นำกันนี่ก็หลายปีเนาะ น่าจะเว้ากันได้อยู่ เพราะว่าบ่แม่นว่าเราอยากให้มันเข้าเนาะมัน มันโดดรั้วว่าซั่นเจ้าของหั้นว่า โดดรั้วจักมันบ่อนใดฮู้ เราก็บ่ได้แปลงอีก เนาะมื้อนี้เราบอกให้นุ่น มาแต่เช้าเด้อไปไล่งัวหันลงทางลุม เนาะแล้วก็บึดหนึ่งเราจะมา พาไปเบิ่งอย่างหันว่ามัน มันเสียหายประมาณจากต้นเนาะ แต่ว่านุ่นน่าจะได้กลับบ้านรอบนึงก่อนบ่ได้ห่อข้าวห่อน้ำอย่างเลยออกมาแต่เช้า <sighs> ชีวิต งัวน่าจะอยู่เทิงพุ่นคันบ่อยู่เทิงนี่ไปโละปลาแกพุ่นโอ้ย โละซอกยุ่งยากสุด ตอนนี้ก็คือเฮามาจวบงัวแล้วเนาะก็คือจวบอยู่ปลาแกอยู่เทิงพุ่นแหละแล้วก็เฮาก็ไล่ลงมาเนาะไล่ลงมาลุมนี่แล้ว เฮาก็จะเอาเกลือให้กิน อืม ตอนนี้ก็คือแบบแต่ละตัวก็คือว่า ตุ้ยพี่ดีงามเนาะคือน่าจะปลอด จากโรคภัยไข้เจ็บแล้วแหละเพราะว่าก็ ช่วงฤดูหนาวก็เริ่มแบบจางไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม วิธีหากินของงัวเลย ตัวนั้นมันก็ไปน้ำมูดีดักเลยมันก็คือว่าดีขึ้นแล้ว หามันกินก่อนมันเนี่ย เด้ หาเสียบกินพุ่นเลยมูไปปะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไป อืม มันจะไล่เขาคอกลุมพุ่นเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตัว พอดีครบเนาะจากงัวเสาหกพี่น้องเอ้ย ไปมาจากเป็นอะไรบูฮูเลยมาอยู่มาหยะเนาะ ยังเหลือแต่สิบสี่ตัว นี่ เหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นจะนี่แหละ เนาะ เขาก็เลี้ยงสุดความสามารถคือพี่น้องมาเห็นนั่นแหละเนาะ มา มือหนึ่งสองมือมามือหนึ่งสองมือมาจะเอาเกลือเอา ยาไม่ยุ่งไม่ยะเนาะหลายอย่างหลายแนว ปวดงัวปวดตัวเองเนาะยามฤดูหนาวนี่ ไม่ว่าพญานี่แทรกซ้อนหลาย หลายชนิด เฮ้ย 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 เช้านี่หากินเนาะยากเลยนึงเท่าไหร่นะ เฮ้ย เฮ้ย ยากนะงัวนี่ตอนเช้ามันหากินคันว่าไล่ตอนแลงคักอยู่มันแล่นไปบัดเดียว ตอนนี้ก็คือแบบไล่งัวมาฮอดทุ่งนาแล้วพี่น้อง หัวเปียกหมด ฮ้อน มื้อเช้าหนาวเนาะมาไล่งัวไล่ไปไล่มาโอ้ยเมื่อย งัวมันอยากอยู่ทางเทิงเพราะว่าทางเทิงมันยังมีแนวอยู่แนวกินเนาะยังมีอัน แบบอัน ต่อไม้อีหยังต่างๆแบบว่ามันปง มะยุมะยะเนาะยามนี้ก็คือแบบ อ่าถึงฤดูใบไม้ หล่นแล้วก็มันก็ปง ออกมาใหม่ๆหั้นน่ะน้อยๆเนาะเขาไปโลเล่มตามตอไม้หั้น มันมีแนวอยู่แนวกินแต่ว่าหัวทางเทิงเฮาเฮ็ดยังบ่ดีเทื่อเนาะพ่อก็ พ่อก็บ่สบายแล้วก็ น้องชายกับแม่ก็ไปเฝ้าแต่พ่อเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็ นุ่นก็พาพี่น้องมาไล่งัวแต่เช้าแหละตอนนี้น่าจะประมาณประมาณแปดโมงปลายเก้าโมงแล้วฮู้ นุ่นจะกลับเมื่อกินข้าวแล้วก็ยังจะมาเบิ่งยางพาราของเขาเจ้าเนาะว่ามันเสียหายจากต้นเนาะดีคอก็เจ็บคอเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างยากลำบากคือพี่น้องเห็นนั่นแหละก่อนสิข้าวข้ามแต่ละมื้อเนาะบางมื้อก็เห็นนุ่นลงคลิปเนาะบางมื้อก็บ่เห็นนุ่นลงคลิปเพราะว่า ก็ คือพี่น้องฮู้แหละเนาะ พอป่วยแล้วบัดนี้ก็ส่วนหลายก็เอาเวลาทั้งหมดก็ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนเนาะเพื่อเพิ่นดีขึ้นแล้วก็ค่อยมา เฮ็ดปกติเนาะเฮ็ดหยังก็คือการเบิ่งงัวก็ออกมาละสะสายหัวก็บ่ดีนุ่นสิไปโละแปลงหัวก็เที่ยวไปส่ง อ่าแนวอยู่แนวกินเนาะทางพุ่น มันยากลำบากนุ่นก็ว่า อ่าไปกวดแล้วมันจวบพยาธิหั้นกับพยาธิของพ่อมันเป็นพยาธิตับเนาะแต่ว่าหลายคนก็แนะนำว่าคันว่าไปปัวทางฝั่งไทยเนาะ ยังจะมีโอกาสดีเพราะว่าทางฝั่งไทยก็คือเขาเจ้า อ่ามีเครื่องมือการแพทย์ที่ทันสมัยซั่นซะเนาะหลายคนไปปัวก็ยังมีโอกาสดีซั่นซะ แต่ว่าทางบ้านเราก็คือ บ่แม่นว่ามันบ่ดีก็มันก็ดีทางพี่แต่ว่าปัวบ่ฮู้ว่าสิหายขาดเนาะเพราะว่าเราก็ ว่าบ่หมดเนาะเงินน้อยเนาะสิปัวอันดีๆก็มันแพง แต่ว่าฝั่งไทยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะมีอัน อ่านโยบายฮู้เนาะเพราะว่าก็หลายคนไปปัวทางฝั่งพุ่นก็ว่าอ่า หลายหลายสิ่งหลายอย่างอำนวยความสะดวกแล้วก็ราคาก็เป็นมิตรเนาะเพราะว่า อ่ามีญาติพี่น้องที่เขาเจ้าเป็นพยาธิหนักๆก็บ่แม่นว่าพยาธิตับดอกพยาธิอื่นๆเขาเจ้าก็ไปปัวไปปาดไปผ่าตัดทางฝั่งไทยพุ่นก็คือว่า อ่าดีขึ้นเพิ่นว่าดีขึ้นแด่แล้วก็ พยาบาลก็ใจดีเนาะแล้วก็ยังมีสวัสดิการช่วยแบบว่าคนแบบว่า คนต่างประเทศที่แบบว่ามีงบบ่เพียงพอซั่นซะเนาะ ก็ได้ยินหลายๆแนวก็ยังปรึกษากันอยู่คันว่า อ่าปัวทาง อ่า ทางบ้านเนาะ ปัวจากลักษณะปัวพี่ปัวเอื้อยแม่นหยังเนาะ มันบ่ดี แล้วก็เฮาสิเอาอีพ่อไปเช็กอีกรอบนึงเนาะ มื้อนี้แหละเพิ่นจะกลับบ้านเนาะ จะมาฮอดบ้านเลย จะเอาไปเช็กอีกรอบนึงอยู่ในเมืองพุ่น คันว่าบ่ดีขึ้นแล้วเฮาน่าจะได้ไปทางฝั่งไทย แต่ว่าก็จะไปแถวแบบ แบบไปเชียงรายทางนั้นเนาะ เพราะว่ามันจะใกล้กว่า คันว่าไปทางหนองคายพี่มัน มันไกลเนาะ จากหมู่บ้านนู่นก็ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีรถไฟก็บ่ได้ใช้เวลาหลาย แต่ว่าไปทางเชียงรายดีกว่าเนาะ ทางนั้นมันจะสะดวกกว่าเนาะ ตอนนี้คือไล่งัวลงมาลุ่มแล้ว แล้วก็จะกลับไปกินข้าวอยู่บ้าน แล้วก็จะมาอีกรอบ ก็จะมาเบิ่งยางพาราเพิ่นว่าเสียหายจากต้น แล้วก็จะได้ไล่ใส่ให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าบ่ บ่แม่นแต่ บ่ บ่ว่าถูกแต่ของเฮาของเพิ่นเนาะ มันก็ผู้ใดก็อยาก อยากให้ใช้หั้นแหละ เขาเจ้าก็เสียเวล่ำเวลา แล้วก็เสียค่าซื้ออีกเนาะ เฮาก็จะได้ขอนำเพิ่น เป็นอะไรถูกแพงก็ขอกันไปเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ยากลำบาก คือนุ่นว่าก็บ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเนาะมาเบิ่งบรรยากาศในการเดินทางตอนเช้าเนาะ ว่าภายในหมู่บ้านนุ่นเป็นแนวใดเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เข้าหนาวนี่ก็เกิดปัญหาหลายสิ่งหลายแนว ก็บ่ค่อยได้พาพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ แล้วก็บ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งสาวๆอีหยังต่างๆเนาะ เพราะว่าก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ นุ่นเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะ ช่วยเหลือทุกคนที่ยากลำบากใน อ่า การใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวนุ่นเนาะ บ่ว่าจะเป็น อ้อ เวลาเจ็บป่วยอิหยังต่างเนาะ แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อันนี้นั่นเนาะ ตัวหลักตัวต่อก็เป็นนุ่นนี่แหละที่พาเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ จนฮอดทุกมื้อนี้เนาะ ถึงว่าชีวิตดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีพยาธิพะเยาเข้ามา เพราะว่า เพราะว่าแต่ก่อนเราเฮ็ดเวียกหนักว่าซั่นซะเนาะ พี่น้อง ถือว่าคลิปวิดีโอนี้นุ่นขออนุญาตปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย